วันนี้ จะทำคลิปสอน ซึ่งเป็นการสอน basic แบบครบถ้วน และเป็น basic ที่ทุกคนเล่นได้ เป็น basic ที่ตีง่ายที่สุด Single Stroke Roll นั่นเองแต่ เราอาจจะฝึกแบบไม่มีแนวทาง วันนี้ผมจะบอกวิธีการฝึกแบบมีแนวทางนะครับ ทั้งในการเล่นแบบช้าๆ ทั้งในการเล่นแบบ speed ว่าต้องคำนึงถึงส่วนไหนบ้าง ผมเห็นหลายคนเลยเล่นผิดนะครับ เล่นผิดในที่นี้ก็คือมันไม่สามารถที่จะ speed ได้นะครับ เพราะว่าขาดปัจจัยให้คิดดังนี้ครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับ ความเร็วของซิงเกิลนะครับก็อืมผมแบ่งเป็นสามระดับแล้วกัน นะเบื้องต้นก็เป็นความช้าอยู่แล้วนะ แล้วก็กลางแล้วก็เร็วจัดเลยนะครับ ก่อนอื่นมาดูกันที่ความช้าก่อน ความช้านะครับ ของ Single Stroke Roll เอาเป็น rudiment เนี้ยมันมันทำยังไงก่อนดีกว่า rudiment นี้นะครับ สิ่งที่จะต้องเคลื่อนไหวก็คือข้อศอก ยกขึ้นมานะครับ ข้อศอก ข้อมือ มีการให้ตัวนะครับ แล้วก็นิ้วมีการจับประคองนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า แบบนี้ผมตีให้ดูนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งคือตีลงไปแล้วเด้งเลย ให้ไม้มันเด้งขึ้นเลย ประโยชน์มันนะครับ ให้คุณคุ้นชินกับการ rebound หรือการกระดอนของไม้นั่นเอง ใช้แขนยกช่วยได้นะครับ แต่ให้การเด้งมันเป็นตัวกระดอนขึ้นมาสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าคราวนี้แบบที่สองนะครับ แบบที่สองก็คือการตีลงไปเหมือนกันเลยแต่ ให้การจับนะครับ และก็แขนเนี่ยยกขึ้นมา ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การเด้งใช้น้อยมากหรือแทบจะไม่ใช้เลยแบบนี้ครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันจะไม่มีการเด้งแล้ว ตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องของการตีแล้วก็อารมณ์ของมัน นะครับ แล้วก็เราได้ฝึกเพิ่มเติมในรูปแบบต่างๆด้วย คือบางคนฝึกแบบเดียว แล้วไปว่าแบบอื่นผิด ก็มี ก็เลยตัน แบบอื่นทำไม่ได้ ทำได้แบบเดียวหรือแบบมั่ว <laughs> อ่ะคราวนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการตีแล้วก็เบรกไม้ลงไปนะครับ ยกนะครับยกให้เห็นเล็บนะครับเห็นไหม อ่าแล้วก็ตีลงไป อย่างนี้แล้วก็เบรกไม้ สังเกตมันจะมีการกระดอนทีหนึ่งแล้วเรากดลงไป ประโยชน์ของมันก็คือเวลาคุณตี คุณสามารถที่จะตี ghost note ได้ทัน เห็นไหมเวลาตีแล้วเบรกไม้ มันตี ghost note ได้ทัน นะแล้วก็สองนะครับมันเป็นการเช็คระยะโฟกัสของคุณให้แม่นยำ ควบคุม น้ำหนักระนาบลง ระนาบระนาบตรง เนี่ย อันนี้เบื้องต้นก็สามระดับแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ประโยชน์ของมันว่าฝึกไปทำไม นะ ซิงเกิล มันมีศอกข้อมือนิ้วก็จริงแต่รูปแบบการตีมันเยอะบางคนบอกให้ตีอย่างนี้สิแบบนั้นผิดเอ้ยอย่าตีกดทีแบบนั้นถูกเอ้ยมันถูกหมดแหละเสียงมันต่างกันและประโยชน์มันต่างกันคุณตีให้หมดเลย นะอ่ะคราวนี้มาดูวิธีการ speed นะครับ speed ต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ระยะแรกเลยครับคุณจะตีแบบไหนก็ได้นะในระยะช้าๆจะตีเบรกแบบเบรกก็ได้ แต่พอเร็วขึ้นคุณเบรกไม่ได้ คุณต้องปล่อยไม้อิสระหรือคุณจะตีแบบนี้ก็ได้ ตีแบบปล่อยไม้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยได้เหมือนกันกึ่งเบรกกึ่งเด้งนะครับตีไปเรื่อยๆนะครับสังเกตไหมครับว่าเวลาช้านะครับมันจะใช้ข้อศอกเยอะดูนะ เห็นไหมเวลายกคุณก็ต้องยกให้มันหน่อยเพื่อความสวยงามก็ได้หรือหรือหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ อันนี้วิธีการตีช้านะครับในการ speed นะครับคุณตีได้หลายแบบ อ่าผมตีแบบเบรกก่อนแล้วกัน สังเกตข้อศอก เห็นไหมยก ส่วนข้อมือกับนิ้วใช้น้อย คือมันจะสวนทางกันเวลาคุณตีช้านะครับอันนี้เยอะ อันนี้กลางนิ้วน้อย เห็นไหมครับพอเริ่มกลางอันนี้เยอะ อันนี้น้อยอันนี้น้อย อ่าเป็นอย่างนี้ด้วย นะเวลากลางๆเนี่ยข้อมือใช้เยอะนะครับข้อศอกใช้น้อยสุดอ่านิ้วนะครับใช้มากกว่าข้อศอกหน่อยหนึ่งคุณมาดู อ่า ช้า ข้อศอกเยอะ เห็นอะไรไหมครับข้อศอกเริ่มหยุด สิ่งที่ควบคุมคือข้อมือกับนิ้วและข้อมือใช้เยอะ พอระดับความเร็วมันถึงตรงกลางข้อมือใช้เยอะนิ้วใช้มากกว่าข้อศอกแต่ใช้น้อยกว่าใช้น้อยกว่าข้อมือ เดี๋ยวผมจะเร่งจังหวะให้เร็วขึ้น เห็นไหมครับข้อมือเริ่มหยุดแล้วเห็นไหม นิ้วล้วนๆเลยกับการควบคุมนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เห็นเปล่า เนี่ยซิงเกิลในเวลาคุณเร็วไม่ได้เพราะคุณไปเล่นทฤษฎีเดิมไงใช้ข้อศอกข้อมือนิ้วแบบเดิมแล้วก็ปั่นปั่นปั่นจนตัวสั่นผมทำแบบวิธีที่ผิดให้ดู ตีแบบข้อศอกอย่างเดียวเลย เห็นไหมครับตัวมันสั่นแล้วไปต่อไม่ได้เห็นมาเยอะมากนะ อันนี้เอาไปฝึกกันดูนะครับอันนี้แค่ซิงเกิลนะครับ rudiment รายละเอียดหลายๆ rudiment มีอีกเยอะมากถ้าคุณคำนึงถึงเรื่องพวกนี้นะครับเอาไว้ซ้อมเอาไว้เรียนพอถึงจุดจุดหนึ่งมันติดไม้ติดมือคุณไม่ต้องไปคิดเลยคุณตีได้เลยนะครับ